สวัสดีครับผม 10x ครับ เช้านี้ขับไปคุยไปนะครับ รถติดก็ไม่เป็นไรครับ อย่าไปเสียเวลากับมัน แล้วก็คุยคุยเป็น knowledge sharing ไปเรื่อยๆนะครับ ผมอยากจะคุย ในเรื่องของคอนเซปต์ของ mindset นะฮะ หรือว่ากรอบความคิดนะครับของเถ้าแก่กับลูกเถ้าแก่ นะครับ นะฮะฟังให้ดีนะฮะเถ้าแก่กับลูกเถ้าแก่ไม่เหมือนกันครับนะครับ mindset แบบเถ้าแก่เนี่ยอะไรที่เขาทำเองได้เนี่ยที่มันไม่เหลือบ่ากว่าแรงจริงๆนะครับ เขาจะทำเอง นะครับ แต่ลูกเถ้าแก่เนี่ยอะไรที่นิดๆหน่อยๆก็จะจ้าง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 เพราะว่าเกิดมาสบาย นะครับ ก็จะจ้าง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 เนี่ย แต่ตรงนี้เนี่ย ผม role model ผมเนี่ย คือ ในวิธีการบริหารจัดการเนี่ยนะ role model ผมเนี่ยผมชอบของเครือ CP นะของท่านธนินท์ เจียรวนนท์นะครับ ผมชอบคอนเซปต์ท่าน ท่านจะจ้างนะครับ expert ท่านจะจ้าง expert นะครับ มาช่วย นั่นแปลว่าท่านมี mindset เป็นลูกเถ้าแก่หรือเปล่า ไม่ใช่ครับ ท่านมี mindset เป็นเถ้าแก่ที่เป็นเถ้าแก่สมัยใหม่นะครับ จ้างไม่จำเป็นว่าต้องจ้างทุกเรื่อง แต่จ้างเฉพาะ สิ่งที่ไม่ใช่เป็น strength ของเรานะครับ สิ่งที่เป็นอะไรที่เป็น expertise ของคนอื่น เราต้องให้เขาทำครับ นะฮะนั่นคือเหตุผลที่ ท่านมีคล้ายๆกับ นโยบายหรือว่าคอนเซปต์หรือว่า core value ส่วนหนึ่งก็คือว่า ใครที่เก่งจะต้องมาเป็นทำงานให้กับ CP นะครับคอนเซปต์นี้ผมว่า ใช้ได้นะฮะ แต่ว่าพอเรามาพูดถึงธุรกิจ SME เราเนี่ยนะครับ เราจะไปคิดแบบเครือ CP อย่างนั้นได้ไหม นะครับ ได้บ้างไม่ได้บ้างครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นผมไม่ได้มาตัดสินว่ามันมีอะไรถูกหรือผิด เพียงแต่ว่า ในธุรกิจ SME นั้น ถ้าสมมุติเราเป็นลูกเจ้าของกิจการเนี่ย mindset มันก็จะมี 2 แบบละ 1 เราจะเป็นลูกเจ้าของกิจการลูกหลานเจ้าของกิจการ หรือเป็น successor เนี่ยแหละนะครับ ที่มี mindset เป็นเถ้าแก่ หรือ successor ที่มี mindset เป็นลูกเถ้าแก่ครับ ถ้าลูกเถ้าแก่ก็แบบชิลๆสบายๆ พ่อแม่กูสร้างมาแล้วก็ไม่ต้องไป fight อะไรมาก ยังไงก็รวยคิดว่ารวยอยู่แล้วนะครับ ไม่ได้ไปคิดถึง future มาก ไม่ได้ไปคิดถึง growth มาก นะครับ ไม่ได้ลงมือทำขยันอะไรมากมายนะฮะ ก็คิดแต่จะจ้าง consult นะครับ นี่คือ mindset ลูกเถ้าแก่ นะครับ คิดแต่แบบเฮ้ยโถยงานลักษณะนี้ทำไมระดับกูต้องไปทำด้วยวะ นะฮะเนี่ย mindset ลูกเถ้าแก่ นะครับ ระดับกูมันต้องไปทำงานใหญ่กว่านี้นะครับ งานเดินตรวจงานงานอะไรพวกนี้ไปจ้าง auditor เขาไปนะฮะโอ้ย training เหรอทำไมเราต้องมานั่ง train หลังขดหลังแข็งเตรียม content นะครับ ทำไมเราไม่จ้างไปเทรนเนอร์เขามา train แล้วครับ อันนี้มันได้นะฮะ อันนี้มันได้บางอย่างต้องจ้างเทรนเนอร์ครับบางอย่าง train เองได้ให้ train เองนะครับ แต่อย่ามี concept ในลักษณะว่าทุกอย่างต้องจ้างเทรนเนอร์ไปเสียหมดนะครับอย่างเงี้ยเนี่ย งบประมาณคุณก็จะหมดไปเรื่อยๆกับหลายๆเรื่องที่มันสามารถที่จะ save ได้นะครับ นะฮะเพราะนั้น อันนี้คือ concept ที่ผมอยากจะแชร์คร่าวๆนะครับตรงไหนประหยัดได้ตรงไหนเจาะลึกในเรื่องของ detail ได้นะฮะรถเสียเนี่ยนะครับลูกน้องเอามาเสนอก็เอารีบๆไปซ่อมนะฮะเราไม่รู้ว่าเขาโกหกหรือเปล่านะครับเราไม่ได้บอกว่าเขาโกหกแต่เราควรจะลงไป ศึกษาดูว่ามันเสียตรงไหนอย่างไรนะครับลงไป ทำตัวเป็นแม็กไกเวอร์นะฮะลงไป นะครับสืบค้นดูซิ นะฮะรถคันนี้ประวัติมันเป็นยังไงลงไปทำงานครับไม่ใช่ฟังแต่ลูกน้องแล้วก็อห่อหมกไปหมดนะฮะควรจะ ลงไปทำงานหน้างานนะฮะลงไปตรวจดูงานนะครับลงไปดูแลความสะอาดลงไปเดินราว นะครับ นะลูกเถ้าแก่หลายคนนี่วิธีทำงานเขาจะมีเลขาส่วนตัวนะ หรือว่าผู้จัดการโรงงานหรือว่าในองค์กรนะเขาก็จะมาบอกนะฮะมากระซิบว่าตรงนี้เป็นอย่างนี้ตรงนั้นเป็นอย่างนั้น มันก็เป็นไปได้นะครับแต่ว่า อาทิตย์ละครั้งสองครั้งเนี่ย คุณต้องลงไปดูหน้างานจริงๆด้วย นะครับไม่ใช่ว่า คุณฟังแต่ลูกน้อง นะครับ อยู่คนสองคนนะฮะ พนักงานปีเป็นร้อย นะครับไม่รู้จักไปสัมภาษณ์ไปพูดคุยกับเขา นะครับไม่รู้จักหลักการนะฮะของ CFM นะครับหรือโค้ชฟาร์เมนทอร์ นะครับไม่เรียนรู้ อะไรใหม่ๆนะครับจบจากเมืองนอกมาแล้ว ก็คิดว่าตัวเองเจ๋ง นะครับแต่อย่าลืมว่า ท่านจบมาแล้ว10ปีก็ดี5ปีก็ดีความรู้ท่านเนี่ย มัน obsolete แล้ว นะครับมัน obsolete แล้วเพราะฉะนั้นความรู้ใหม่ๆในยุคที่ท่านจะกำลังจะโตขึ้นมาเป็น successor ได้อย่าง สง่างามเนี่ยนะครับ ท่านจะกลายเป็น CEO 5.0 นั้นได้หรือไม่เนี่ย ท่านต้องศึกษาครับ ศึกษาและสำคัญที่สุดคือเรื่องของการพัฒนาตัวเอง นะครับ บางคนเห็นธุรกิจของ คุณพ่อคุณแม่ ไปได้ดีนะครับประสบความสำเร็จนะครับตัวเองก็อาจจะมีส่วนช่วยด้วยแหละในความสำเร็จนั้นๆก็ไม่ได้ว่ากันนะครับ ก็มีฝีมือระดับหนึ่งแหละแต่ว่าเหลิงครับ นะฮะ ปัญหาเนี่ยคือความเหลิง นะครับ นะฮะเขาเรียกว่าภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า hubris hubris H U B R I S hubris แปลว่าความเหลิงความหยิ่งทะนงตรงทะนงตัวเองทะนงมีความทะนงตัวจนเกินไปนะครับไม่มีครูบาอาจารย์ นะครับ คือเป็นคนที่ uncoachable อ่ะไม่สามารถโค้ชคนคนนี้ได้ เพราะว่าเขาเคยสำเร็จนะครับ และตอนนี้เขายังสำเร็จอยู่ แต่เขายังไม่เคย fail นะครับเขาตอนนี้ในอดีตเนี่ยเขาคิดว่าเขายังสำเร็จอยู่ นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันเป็น ผมมองว่ามันเป็น trap ครับ มันเป็นกับดักที่น่ากลัว เพราะฉะนั้นเนี่ยผมกำลังจะมาสื่อให้คุณผู้ชมที่กำลังฟังผมอยู่ตอนนี้เนี่ยว่า อย่าประมาทนะครับ ไม่ว่าโควิดหรือไม่โควิดเนี่ยองค์กรเราต้อง growth ตลอดเวลา นะครับ แล้วลักษณะการ growth ไม่จำเป็นต้อง growth ในเรื่องของยอดขายอย่างเดียวฮะ อย่าไปคิดในมุมเดียวครับ มันชีวิตมันมีหลายมุม นะครับ growth ในเรื่องของ skill ของพนักงานไหม skill การบริหาร ในเรื่องของ crisis leadership ไหม นะครับ connection ใหม่ๆ มีไหมขยันไหม ผมคิดว่าขยันน่ะคือสิ่งสำคัญ นะครับ เมื่อเราขยันไปเจอผู้คนนะครับ ขยันไปพูดคุยกับลูกค้า ขยันไปพูดคุยกับพนักงานแล้วเนี่ย นะครับเหล่าเอี้ยจะปอห่อครับเหล่าเอี้ยปอห่อเนี่ยมันเทอมที่อาจารย์วรพัฒน์ท่านจะพูดตลอดเวลาเลยนะครับเหล่าเอี้ยปอห่อแล้วผมก็เชื่อนะครับในคำคำนี้มาก นะฮะ เพราะฉะนั้นเวลาที่ผมขยันทำงานขยันเนี่ยนะครับ แล้วก็คือ หาโอกาสในการ insert นะครับไม่ว่าจะเป็นการ training ไม่ว่าจะเป็นการ audit ไม่ว่าจะเป็นการไปหาลูกค้าหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับ ผมจะพยายามปั่นโมเมนตัมไปเรื่อยๆนะครับและผมมีความเชื่อลึกๆว่า ถ้าผมปั่น ไปเรื่อยๆ ถึงจุดจุดหนึ่งแล้วเนี่ยนะครับ เหล่าเอียจะปอห่อครับ ก็เหมือนกับ เทวดาเขาจะคุ้มครองเราอะเขาจะทำให้องค์กรเราอยู่รอดในที่สุด นะครับ อันนี้เป็นความเชื่อส่วนตัว นะครับ จะยังไงก็ช่างนะฮะผมขอสรุปคลิปนี้นะครับ ให้คุณผู้ชมสั้นๆ ง่าย ๆ ว่า เราอย่าไปคิดแบบ ลูกเถ้าแก่ 100%นะฮะ หรืออย่าไปคิดแบบเถ้าแก่รุ่นเก่าๆ 100%นะครับที่ฟังคนไม่เป็นเลย ไม่มี skill ทางด้านการ deep listening นะครับ dialogue กับลูกน้องก็ไม่เป็น นะครับ มีแต่เรียกมาด่าเรียกมาด่าอย่างเดียว นะครับ สมัยใหม่เนี่ยมันจะต้องใช้เทคนิคของโค้ชฟาเมนทอร์นะครับ มันจะต้อง ask for help เป็น นะครับ ask for help เนี่ยมันคือ courage มันคือความกล้าที่จะยื่นมือไปขอความช่วยเหลือครับ โดยที่ไม่รู้สึกเสียหน้า ไม่รู้สึกดูโง่ๆ ต้อง รู้ว่าอะไร what is the right next move นะครับ อะไรคือสิ่งที่สำคัญที่สุด อะไรคือ priority ที่เราจะต้องเลือกทำ นะครับ ใน step ต่อไป ตรงนี้คือสิ่งสำคัญนะฮะแล้วอย่าไปหลงระเริงนะฮะลูกเถ้าแก่หลายหลายท่านผมไม่ได้คลิปนี้ไม่ได้บอกว่าจะทำเพื่อด่าลูกเถ้าแก่นะผมเองก็เป็นลูกเถ้าแก่เหมือนกันนะ ไม่ได้ต้องการที่จะมาตัดสินมาจัดหรือมาอะไรเพียงแต่บอกว่าอย่าหลงระเริง นะครับอย่าชิวๆนะฮะบางคนมีแฟนก็อยู่กับแฟนอยู่นั่นน่ะบางคนเล่นหุ้นก็เล่นหุ้น ไปทำนู่นนี่นั่นเนี่ย ใช้เวลา เท่าไหร่ที่คุณใช้บริหารองค์กรนะเนี่ยสำคัญมากถ้าคุณบอกว่าคุณเริ่มว่างแล้วเนี่ย นะฮะ ธุรกิจมันก็ชิวๆนี่ครับมันก็ไปได้ดีนี่ครับผมเริ่มว่างแล้ว ถ้าเริ่มว่างนะครับ นะฮะกลับมาไล่ criteria ของ Fundamental ใหม่ กลับมาไล่ Organization 5.0 ใหม่ criteria คุณมีอะไร นะครับ insert ครับถ้าว่างนะครับหรือไม่ถ้าคุณเก่งมากธุรกิจคุณดีมากไม่มีใครว่าทั้งสิ้นคุณไปหาไปขยายธุรกิจต่อไปไปสร้าง value ต่อไปในเมืองของคุณหรือเมืองอื่นก็ได้ นะครับไม่ใช่ว่างแล้วก็ชิวๆนะฮะเสาร์อาทิตย์ไม่เกี่ยวนะครับแต่ ผมเห็นหลายคนเขาก็ ไม่ค่อยทำอะไรวันๆเข้ามาเซ็นเอกสารหน่อยแล้วก็ไป อบรมลูกน้องก็ไม่ค่อยจะพัฒนานะครับตัวเองพัฒนาแค่ไหน นะครับมันมีคำพูดคำหนึ่งนะฮะจากกูรูผมจำชื่อท่านไม่ได้แล้วนะครับ กูรูท่านนี้บอกว่า องค์กรของเรานั้น จะโตมากน้อยแค่ไหนขึ้นอยู่กับการ growth ของเถ้าแก่ขององค์กรนั้นครับหรือขึ้นอยู่กับการ growth การโตนะครับของ CEO ขององค์กรนั้นๆครับ นะครับ growth หรือการโตของ CEO เนี่ยหรือของเถ้าแก่ ในองค์กรนั้นๆเนี่ยความหมายผมก็คือว่า ไม่ใช่โตเฉพาะเรื่องเงินนะแต่โตที่ mindset นะ mindset เขาดีขึ้นเขาเจ๋งขึ้นนะวิธีคิดเขาอะนะครับเขารู้จักใช้ tools ใหม่ๆที่ผมย้ำไปหลายรอบแล้วก็คือเรื่องของ CFM เขารู้จักเรียนรู้ นะครับเรื่องของ AI Artificial Intelligence นะครับเรื่องอะไรใหม่ๆเป็น new knowledge and new value นั่นนะครับคือคำว่าโต นะครับแล้วโตมันก็ไม่ได้มีแค่โตในเรื่องของ knowledge อย่างเดียวนะฮะหรือสร้าง value อย่างเดียว มันก็ต้องใช้หลักของ triad ด้วยนะครับ triad TRIAD ผมพูดแทบจะทุกคลิปเลย นะครับถ้าฟังผมเรื่อยๆนะท่านจะเห็นว่าผมจะเน้นคำนี้มาก TRIAD เนี่ย T ย่อมาจาก training คุณ insert training เข้าไปในองค์กรคุณขนาดไหนนะครับ Japan Airlines ที่เขาพลิกขึ้นมาได้โดยคุณอินามูระนั้น เขามีการ training ต่อคนต่อเดือนนี้50 ชั่วโมงนะฮะ ในองค์กรคุณเนี่ยมี training ขนาดไหน นะครับ training เรื่องอะไรที่เกี่ยวข้อง กับบริบทของการทำงานของบุคลากรในตำแหน่งนั้นๆนะครับต้องมีครับ 2R คือเรื่องของการราว นะครับราวคือการเดินตรวจงาน ทุกเช้าต้องมาถึงตรวจงานก่อนหรือยัง นะครับมีบริษัทบริษัทหนึ่ง นะครับขาย นะครับแบตเตอรี่แล้วก็ เนี่ยฮะกลางคืนก็ช่างก็ฮั้วกับ แผนกไหนก็แล้วแต่นะฮะกลางคืนเขาโยนแบตเตอรี่เนี่ยออกไปหลังโรงงานโดยที่ไม่มีใครรู้ นะครับอย่างเงี้ยถ้าลูกเถ้าแก่ในองค์กรนั้นๆนะครับ มีความ มีขันติบารมีหน่อยมีความขยันหน่อยเดินตรวจทุกวันทุกวันเรียกมาคุยทุกวันเนี่ย ผมคิดว่าเหตุการณ์นี้ไม่น่าจะเกิดขึ้นครับ นึกออกไหมฮะเพราะว่าเวลาคุณเดินราวเนี่ยการราวคือการเดินราวคือการเดินสำรวจ มันเป็นการเช็ค energy ของลูกทีมทุกคนนะครับมันมองเข้าไปที่ตาเนี่ยมันเห็นหน้าปั๊บมันรู้เลยคนนี้โกงหรือเปล่า นะครับ มันสื่อกันได้ทางความรู้สึกนะครับเมื่อมันรู้สึก นะครับแปลกๆปั๊บเนี่ยเราก็ตั้งทีมเราก็วางแผน เราก็จัดการเราก็เริ่มดำเนินการ นะครับเราก็จะไม่ปล่อยผ่านไป นะครับเพราะฉะนั้นจุดบอดของเถ้าแก่ก็ดีนะฮะหรือลูกเถ้าแก่ก็ดีนะครับ หลายๆท่านคือท่านไม่ได้ลงไปตรวจหน้างาน นะครับท่านไม่ได้ลงไปดูผู้รับเหมาท่านไม่ได้ลงไปดู subcontract ท่านไม่ได้ลงไปไม่ได้ไปหาลูกค้า นะครับท่านชิวๆนะครับ ก็อย่าชิวมากครับผมพยายามจะมาบอกประเด็นตรงนี้สำคัญมากเพราะฉะนั้น T คือ training R คือการราว I คือต้องหา improvement ที่เกิดขึ้นในแต่ละเดือนครับ improvement ของคุณคืออะไร ผมบอกแล้วนะไม่จำเป็นต้องยอดขายอย่างเดียว ยอดขาย improve เป็นเรื่องที่ดีเป็นองค์ประกอบหนึ่งสำหรับการ survival ขององค์กรเรา แต่ growth ในส่วนอื่นๆมีแล้วหรือยัง เพราะฉะนั้นคุณผู้ฟังต้องเอา organization 5.0 มาไล่เป็นแต่ละขา แล้วดูว่าแต่ละขาเรามี growth มากขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์เพียงพอแล้วหรือยัง นะครับ behavior ของคนในองค์กรพัฒนาขึ้นแล้วหรือยัง นะครับอันนี้อาจจะไม่จำเป็นต้องวัดเป็นตัวเลขก็ได้ behavior เป็นเรื่องของ soft skill วัดที่การพัฒนาหรือความพยายามในการปรับตัวของบุคลากรในองค์กรนะครับเพราะฉะนั้น T training R round I improvement A audit เรา audit ครั้งล่าสุดกันเมื่อไหร่ครับ เวลา audit ทุกครั้งผมจะเจอประเด็นทุกครั้งเลยผมบริหารโรงพยาบาลเนี่ยเวลา audit ทุกครั้งผมจะเจอประเด็นทุกครั้งเลยที่จะต้องเอาไปพัฒนานะครับยิ่ง audit เยอะเท่าไหร่เนี่ยคนของเรายิ่งเก่งมากขึ้นเท่านั้นครับ นะครับเทคนิคของการ audit อย่าไป audit ในเชิงลักษณะของการจับผิด นะครับเป็นการ audit ที่ใช้ coaching skill ของการโค้ชเข้าไปด้วย นะครับอันนี้คือสิ่งสำคัญนะครับไปเพื่อที่จะปั่นพลังไป inspire ไปให้กำลังใจเขา นะครับเพราะฉะนั้นมันจะเป็นลักษณะของ friendly audit นะครับ อันนี้คือตัว A นะฮะตัวสุดท้ายตัว D นะฮะก็คือเรื่องของ dialogue Dialogue ก็คือเรื่องของการ ล้อมวงคุยฮะอันนี้สำคัญมากในยุคนี้ ตั้งวงเล่า เรื่องนะครับบ่อยๆนะครับ โดยใช้หลักของ 3F นะฮะ Feel Found แล้วก็ Future นะครับ คุยกับคนในองค์กร บ่อยๆ ไปคุยทุกกลุ่มครับ อย่าเน้นเฉพาะกลุ่ม C-1 C-2 นะฮะ ก็คือพวกรองๆ พวกระดับที่มันอยู่ใกล้กับตำแหน่งของเถ้าแก่ ไปคุยกับพวกข้างล่างนะ คุยกับรปภปัญหาการจอดรถคืออะไร ไปคุยกับพยาบาล ไปคุยกับหมอ นะครับ ตรงนี้คือสิ่งที่ผมอยากจะฝากไว้ นะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องใช้โมเดล TRIAD ในการ run นะครับ ผมไม่ได้บอกว่า ห้ามจ้างคนอื่นทุกอย่างต้องทำเองหมด ไม่ใช่ครับ หลาย ๆ อย่างเราจ้างเขาได้ครับ แล้วเป็นเรื่องดีด้วย แต่ถ้าบางอย่างที่เรานั้น ในความเป็นเถ้าแก่หรือลูกเถ้าแก่ก็ดีนะครับ ในจุดนี้เรามีพอจะมีศักยภาพ เราต้องปั่นศักยภาพของตัวเองออกมาให้สุด ๆ ก่อนเต็มที่ก่อนครับ ก่อนที่จะไปทะลึ่งจ้างคนนู้นคนนี้คนนั้น ทั้งเมืองไทยมาช่วยคุณ มันไม่ใช่ครับ ตรงนี้วิธีคิดอย่างเงี้ย มันไม่ใช่ถูกต้อง100%นะ ต้องดูว่าตรงไหนจำเป็นต้องจ้างจริง ตรงไหนเราลุยกันเองได้ นะครับ เพื่อที่จะ save cost ให้องค์กรได้ นะครับ ตรงไหนเราก๊อปปี้ได้ ตรงไหนเราดูโมเดลของ บริษัทหัวเว่ยได้ ตรงไหนดูโมเดลของบริษัท Apple ได้ แล้วผมอยากให้ เราไปเรียนรู้ case study เยอะๆครับ จากทั่วโลก นะฮะ เมืองไทยคือ CP ก็เป็นหนึ่งในโมเดลที่ ผมชอบมากนะครับ ในการบริหารจัดการนะครับ SCG ตรงไหนคือจุดแข็งครับ นะครับ SCB ตรงไหนคือจุดแข็งครับ ไปฟัง นะครับ พี่โจธนาเอ่ย อาจารย์วรพัฒน์เอ่ยนะครับโทนี่โรบินส์ นะครับอีลอนมัสฟังได้หมดทุกคนเลยนะครับ เพราะฉะนั้นทำยังไงเนี่ยในที่สุดแล้วเนี่ย สุดท้ายของคลิปนี้นะฮะผมขอฝาก อีกหนึ่งคำก่อนจะจบคลิปนะครับ ก็คือคำว่า นะครับ built in skill นะครับ เพราะฉะนั้นยุคเถ้าแก่และหรือลูกเถ้าแก่นะครับ ในยุค 5.0 นั้น ท่านต้องมี built in skill นะครับ built in skill ก็คือ skill ฝังอยู่ในตัวเรานะครับ built in skill ที่เราควรจะมีนั้น ก็จะเป็นเรื่องของการโค้ช นะครับ งานฟา การ mentoring ก็คือการเล่าเรื่อง นะครับ ก็จะเป็นผู้เฒ่าเล่าเรื่องนะครับ เทคนิคพวกนี้เทคนิคของการ present นะครับ เทคนิคของการ อบรมและจัดอบรม นะฮะ เทคนิคของ soft skill ทั้งหลายแหล่เรื่อง positive psychology นะครับ เรื่องของAI appreciative inquiry นะครับ appreciative inquiry นี่ในเมืองไทยต้องไปเรียนกับอาจารย์พิญโย MBA มขนะครับ ท่านจะเป็น expert ทางด้านนี้ เพราะฉะนั้นถ้าท่านอยากจะเรียนเรื่องใด ท่านก็ต้องไปหา expert มาครับ แต่บางเรื่องที่มันอยู่กลมๆกลางๆ ที่มันไม่ได้มีใครเป็นเจ้าเรื่อง คุณควรจะเก่งเองไหมนั่นคือคำถามผมนะ ควรจะไปศึกษาเองไหม หลาย ๆ เรื่องคุณสามารถที่จะ create content ได้ระดับหนึ่งของเราเองเพื่อที่จะเป็น in-house training ได้ไหมครับนะฮะอันนี้คือ built in skill ที่ผมคิดว่าเราควรจะมี เถ้าแก่และลูกเถ้าแก่หลาย ๆ คนไม่เข้าใจ และไม่มีความสามารถที่จะ audit ได้นะครับ ผมบอกเลยท่าน ท่านจบเมืองนอกเมืองนามาเนี่ย หรือจบเมืองไทยมาก็มีปริญญาโทอะไรอย่างน้อย audit เป็นเรื่องไม่ยาก หลาย ๆ คนไปฝังจิตฝังใจว่าการ audit นั้นเป็นหน้าที่ของ auditor ผมไม่เห็นด้วยครับนะฮะผมคิดว่าการ audit นั้นเนี่ย ทุกคนควรจะเป็น auditor ได้นะครับ มันควรจะเป็น built in skill ที่ฝังอยู่ในตัวของคนที่จะมากินเงินเดือนหลักนะฮะเยอะแยะแหละผมไม่พูดละหกหลักนะครับห้าหลักหกหลักเนี่ยต้อง audit เป็นหมดแล้วนะครับหกหลักอ่ะยิ่งต้อง audit เป็น ถ้าจะกินเงินเดือนขนาดนี้นะครับ audit ก็ไม่เป็น train ก็ไม่ได้ทุกอย่างจ้างหมดนะครับคำถามสุดท้ายคุณก็ต้องถามว่าถ้าคุณไม่ใช่เป็นลูกเถ้าแก่นะครับ คุณไม่ได้มาทำงานในบริษัท คุณพ่อคุณแม่คุณสร้างมาเนี่ย แล้วคุณเดินออกไปข้างนอกองค์กรเนี่ย น้ำหน้าอย่างคุณเขาจะจ้างไหม ผมถามตัวเองตลอดครับ ว่าเมื่อไหร่ที่ผมไม่ได้อยู่ในองค์กรที่เป็นของนะฮะพ่อแม่สร้างมา ใครจะจ้างเราไหม นี่คือคำถามที่ดี เพราะมันจะทำให้เกิด brand identity ขึ้นอย่างชัดเจนครับนะครับ สุดท้ายผมขอฝากเรื่องขันติบารมีครับนะฮะแล้วก็เรื่องของมรรคมีองค์8คือ strategic ที่เราจะต้อง follow นะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปเรามาคุยกันในเรื่องอื่นๆต่อนะฮะ คลิปวันนี้ก็หัวข้อเรื่องก็คือนะครับ เรื่องเถ้าแก่ mindset vs ลูกเถ้าแก่ mindset นะครับ ผมพอ 10x Knowledge Sharing session นี้ขออนุญาตลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ